बुद्धं शरणं गच्छामि।
กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์และเจริญพรเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกาพ่อขาวแม่ขาวพุทธศาสนิกชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลทุกท่านร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมและบวชเนกขมบารมีเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์บ้านน้อยนาตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยกำหนดการ สิบแปด กรกฎาคมลงทะเบียน สิบเก้า กรกฎาคมขอปริวาส ยี่สิบสอง กรกฎาคมขอมานัต ยี่สิบเก้า กรกฎาคมขออัพภานและถวายฉลากพัดจึงขอเชิญชวนร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียงกันและขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารและน้ำปานะวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจองเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหรือร่วมสมทบบุญในการครั้งนี้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านและขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรและรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยสามเวลาเช้าบ่ายและค่ำและในงานมีการอบรมพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์เพื่อให้เป็นพระนักพูดนักปฏิบัตินักเผยแผ่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับพระพุทธศาสนาโดยพระคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด พุทธศาสนิกชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลสามารถโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด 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 ชื่อบัญชีพระครูอุดมวรานุวัฒน์ขออำนวยอวยพรให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านจงประสบแต่อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทอญ